กินตัวนี้มานะป้าเลื่อนนะไม่เคยเลยนะป้าเลื่อนกินตัวไหนมาก็เยอะมากที่สุดเลยป้าเลื่อนเป็นมาหลายปีเดี๋ยวเข้าออกซิเจนเดี๋ยวเข้าออกซิเจน แต่มาตอนนี้ป้าเลื่อนไม่เคยเข้าเลยแล้วก็ไม่เคยเหนื่อยเลย
<chuckles> ครับผม
รับฟังได้ทั้งหมดใครจะว่าใครจะด่าใครจะแช่งฟังได้หมดเลยเมื่อก่อนไม่ได้จะต้องไปแล้ว
อืม ครับผม
<laughs> ไปเสียบจมูกแล้ว
<chuckles>
<laughs> แต่ตัวนี้โอ้โหสุดยอด
ครับครับเดี๋ยวผมขอถามคุณป้าหน่อยเนาะครับผมมาจากทีมงานหน้าตาดีจิงโกมิกนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ผมน็อตนะครับ
ค่ะ
คุณป้าทานผลิตภัณฑ์อาหารเสริมจิงโกมิกเนี่ยมากี่กล่องแล้ว
10 กล่องนี้แหละค่ะ
10กล่องเนาะ
ค่ะค่ะ
คุณป้าประทับใจตั้งแต่กล่องไหน
กล่องแรกค่ะ
กล่องแรกเนาะ
ค่ะ
คุณป้าทานแล้ว ก่อนจะทานอ่ะคุณป้ามีโรคประจำตัวอะไร
ก็มีหัวใจเต้นผิดปกติแรงมาก
อืม
เลือดข้นในเส้นเลือดป้าของข้น
ครับ
แล้วก็มีความดันต่ำ
อา
ตัวสูงก็ต่ำ
ครับ
ต่ำทั้งหมดทีนี้ตาก็รู้สึกว่าจะดีขึ้น
อืม อืม
ตาน่ะนะ
ครับผม
ดีป้าเห็นหมดเลยนะ
ครับ
ตาน่ะป้าไปทำมาสองข้างเลยเดี๋ยวนี้ดีหมดแล้วนะ
<chuckles> อา
ป้าก็ว่ามันโอเคนะหูเหออะไรเนี่ยรู้สึกของตัวเองอ่ะไม่มีอะไรไม่มีการซีเรียสต้องเอาตัวเองมากๆเลยเข้าใจไหมลูก
ครับ
เสร็จแล้ว ถ้าไม่ดีเราก็หยุดทีนี้โอ้ดีมากป้าจะกินไปถึงความสุดยอดเลย
อืม
กินไปจนสู้ไม่ไหวอ่ะจนมันตายไปก็ช่างหัวมันป้าบอก
<chuckles>
ป้าจะกินป้าก็หักครึ่งแล้วป้าก็มานั่งดมคนเดียวมันหอมจริงๆนะ
อา
ป้าก็บอกนี่มันหอมนะมันหอมนะบอกคนใช
หอมสมุนไพรเนาะ
่
มันเป็นเม็ดสมุนไพรนะครับ
อืม บางทีใช่บางทีป้าบอกว่าโอ้โหงี้เย็บป้าดีขนาดนี้ป้ากินวันหนึ่ง2 เม็ดได้ไหมวะเนี่ย
อืม <chuckles> เม็ดเดียวก็พอเนาะครับผม
<laughs>
ถ้าหักครึ่งก็กินเช้าเย็นเนาะครับผม
นะ
คุณป้าทานมา10กล่องเนี่ยรู้สึกประทับใจตั้งแต่กล่องไหน
กล่องแรกเลยค่ะป้าลองเลยป้าเลื่อนอายุมากแล้วป้าเลื่อนอยากจะรู้แล้วป้าเลื่อนอยากจะลองเองป้าเลื่อนว่ามันดีขนาดไหนคนเขากินกันทั่วบ้านทั่วช่องถ้าไม่ดีเราก็กล่องเดียวเราก็เลิกแล้วเข้าใจไหมลูกเราไม่เสียตังค์ขนาดนี้หรอกเราไม่เสียดายแล้วตอนเนี้ย
อืม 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 ครับ อืม
เราไม่เสียดายแล้วเราชัวร์แล้ว
อืม
เนี่ยตอนแรกป้าเลื่อนว่าจะสั่ง2 กล่องทีนี้น้องบอกว่าป้าเอากล่องเดียวก่อนเดี๋ยวงวดหน้าป้าค่อยเอา2 กล่องก็โอเคเดี๋ยวงวดนี้ป้าบอกว่าป้าจะเก็บไว้ทอดกฐิน500
อ๋อ ครับผม อา
โอเค
อยากให้คุณป้าเชิญชวนทางสื่อนะครับว่าถ้าใครอยากลองอยากทานตัวเนี้ยครับ GINKOMIX เนี่ยครับ
ป้าก็บอกพวกที่ป้ามาหาป้าทุกคนนะ
ครับผม
ถ้าเหมือนป้าหรือมันยังไม่เหมือนป้าก็ลองกินถ้าอายุน้อยกว่าป้ากินจะเคกว่านี้อีกนะป้าว่า
อืม
จะไปไกลกับป้าอีก
จะโอเคกว่านี้ใช่ไหม
ใช่ใช่
ตอนนี้คุณป้าอายุเท่าไร
74
74ยังโอเคนะทานแล้วโอเคใช่ไหมครับ
จ้ะ จ้ะย่ายังบอกว่าอยากให้คนที่รุ่นหลังป้าสัก2-3 ปีกินดูอ่ะ
อา
มันจะเคกว่านี้อีกนะ
ครับผม
ขนาดป้าเนี่ยทั้งวันไม่เคยนอนกลางวันเลยไม่เคยหยุดเลยนะ
อืม
ทำข้างนอกข้างในทำได้หมดโหเมื่อก่อนป้าจับอะไรไม่ได้หรอก
อืมทำไม่ได้
เหนื่อยใช่
เหนื่อย
ลองเลยลูก
อืม
ลองไปเลยญาติทั้งหลายญาติอสมทั่วประเทศก็ได้นะเขาทำบัตรมาให้ป้าหมดแล้วป้าก็บอก
อืม มาลองดูแล้วเนาะ
ใช่
ครับผม ครับนี่ก็เป็นอีกท่านหนึ่งนะครับที่ทานผลิตภัณฑ์อาหารเสริมจิงโกมิกของเรามา10 กล่องนะครับ
ไม่ได้ ไม่ได้หลอกไม่ได้ลวงป้าก็เป็นผัวป้าก็มีเป็นหมอหิ้วกระเป๋าฉีดยาทั่วบ้านทั่วช่องนะเมื่อก่อนฉีดเข็ม15
อืม
บาท
อืม
ป้าไม่เคยกินยาในกระเป๋าผัวย่าเลย
อืม
แล้วพอย่ามาเป็นเนี่ยย่าก็กินสารพัดสารเพศมานะ
อืม
ไอ้นั่นไอ้นั่นไอ้อะไรนะก็ใบแปะกล้วยก็สั่งมากินของหมอเกียงศักดิ์ป้าก็สั่งทีนี้ป้าก็กินมาห่างๆพวกกินหมดทุกอย่างลูก
ครับ ครับ โอเคผมต้องลาไปก่อนนะครับ
จ้าจ้าหวัดดีจ้าลูกหวัดดีสาธุมีความสุขความเจริญบอกสามารถขายได้แล้ว
ฝาก ครับผม ให้คุณป้ายืนยันตัวอีกทีหนึ่งป้าชื่อ
ค่ะ ป้าชื่อป้าเลื่อนทับเนนอยู่
อยู่
99/1 หมู่ 2 ตำบลบ้านสิงห์อำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีไม่มีลูกไม่มีผัวอยู่คนเดียวยอมกินยาตัวนี้ไปจนบอกว่าไม่ไหวแล้วเลิกก่อนแล้วจะบอกเอง
ตัวจริงเสียงจริงนะ
<laughs> จ้า
โอเคครับลาไปก่อนสวัสดีคร
<laughs> จ้าสัวัสดีจ้าโชค
บ